ต้องซื้อในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
ใช่
คือเนี่ยซองใหญ่ๆห่อใหญ่กระสอบใหญ่นี่คือ หกร้อยเก้าสิบ ราคาชัดเจนหลังซองเลย
กระสอบนางใช้คำว่ากระสอบกระสอบ
กระสอบเลยเพราะมันใหญ่จริง นะครับ แล้วก็มีพรีเซนเตอร์คนสวยอยู่ข้างหน้าเจ้าของแบรนด์นะฮะนี่นะฮะ
มี
หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ สองร้อยเก้าสิบ และยังได้นมผึ้งอีก
นี่
แบบยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับพี่หนอนแล้วมีช้อนให้ไหมฮะข้างใน
มีช้อนให้ด้วยค่ะมีช้อนให้
มีช้อนให้ด้วยเนาะ
ปกตินมผึ้งถ้าเป็นแบบเป็นเม็ดเม็ดของที่เขาขายกันอะกระปุกหนึ่งหลายพันนะ
เอ๊ะ
โอ
พันสองพันสา
อืม
้
ใช่ปกติผมเป็นคนทานนมผึ้งอยู่แล้ว
มพันแต่อันนี้ อ๋อ
กระปุกหนึ่งแพงมากสองพันกว่าบาท
แพงค่ะนมผึ้งแพง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่แต่วันนี้มาเป็นผง
เบาหวานทานได้ไหมคะ
ทานได้ค่
อ่ะ
เบาหวานทานได้นะ
ะ
เนี่ยอันนี้ที่ที่ว่าให้ให้ไปเฉยอ่ะที่ว่าให้เพิ่มอ่ะก็หกร้อยเก้าสิบบาทนะไอซองนึงเนี่ย
คะ อืม
ลูกค้าถามว่าใส่น้ำตาลไหมคะลูกค้าห่วงเรื่องนี้มากเลยค่ะ
นมผึ้งก็หกร้อยเก้าสิบ
ไม่มี
น้ำตาลไม่มี
พี่ว่า
น้ำตาล
ไม่มีจ้ะ
ไม่ไม่ได้ใส่น้ำตาลทรายนะคะ
ไม่เติมน้ำตาลทราย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องอ้วนเรื่องคอเลสเตอรอลเรื่องแบบ
ครับ
ความหวานอะ
อืม
ใช่ไม่ต้องห่วงคือ
ไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย
คือส่วนหนึ่งอ่ะเราใส่ใจเรื่องสุขภาพด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งน้ำตาลแพงมากเราไม่ใส่อยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วงเราไปใส่สารที่ว่าเกี่ยวกับสุขภาพดูแลสุขภาพซึ่งแพงกว่าน้ำตาลอีกค่ะอ่า
อืมบางคนบอกว่ากดได้สองร้อยเจ็ดสิบบาทเยอะมาก
ใช
โอ้
สองเจ็ดศูนย์เยอะ
่
ใช
มาก
สองร้อย่เจ็ดสิบเลิศ
แล้วบางคนที่สั่งมากกว่าเป็นแบบอะไรที่ที่สองแถมสองใช่ป่ะหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะสองแถมสองสี่ร้อยแปดสิบ
ใช่
ใช
สี่
อื่ ม
ราคาดีมากเขา
ลูกค้าโวยแล้วตะกร้านมผึ้งมาตอนไหนบอกใจเย็นๆน้องบิ๊กบอกกับลูกค้าใจเย็นแป๊บนึงนะคะ
เออ
เดี๋ยวมาค่ะ เดี๋ยวมาตะกร้านม
อืม
ใจเย็น
พึ่ง
ลุงเอบอกว่าอย่าดูโทรศัพท์ให้ขายของลุงหนูอ่านคอมเมนต์ <laughs> สามีดูโอเคไม่อ่านก็ได้
โดนดูดแล้วเห็นไหมล่ะ
สามีมอนิเตอร์ตลอดถามพี่ย่าสิ
นี่วันก่อนไลฟ์กัน
วันก่อน
หรอ
มีสายตรงมา
จริงดิ
เห็นสะดือเห็น
เนี่ย ยืนยืนอยู่เงี้ยปึ้งปังปังปึ้งปังปังปังอย่างเงี้ย
อืมอืม
สามีโทรหาพี่ผู้จัดการพี่อ
ว่าไงอืมว่าไงฮะ
ออดูกระดุมซิเดี๋ยวพุงออก
กระดุมหลุดหนึ่งเม็ด
เดี๋ยวดุมหลุดหนึ่งเมตร
กลัวไง
โอ้กระดุมหนึ่งเม็ดก็ยังเห็นอยู่
เขาห่วงของเขาอยู่คนเดียวมีกันอยู่สองคนแค่นี้มันก็จะนัวนัวนัวกันอยู่ตรงนี้แหละเหมือนนมผึ้งอ่ะเออ
ตอนตอนนี้กำลังรอ
วนอยู่ในซอง
เออ
confirm order กันอยู่นะจ๊ะ
รอ confirm order
ใช่เพราะตอนนี้มีคนกดแต่ว่า confirm ยังไม่เยอะเท่าไหร่
เนี่ยเขาถามมาว่าแอดมินคะ
อัปเดตยอด
ยอดถึงหรือยังยอดถึงที่ต้องการหรือยังเขาถาม
อัพยอดเท่าไหร่
รอรอ confirm
รอ
รอ
เรา confirm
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 ทุกคนค่ะ
รอกด confirm order อย่าอย่าฟังเพลินนะฮะอย่าฟังเพลิน
confirm
ใช่
จนลืมกด confirm
รอกดรอกด confirm แปลว่ารอ
เพราะตอนนี้เพิ่ง firm ไปแค่สองร้อยเอง
แปลว่ารอโอนป่ะ
อืมใช่
ก็คือต้องต้องรอแบบว่าชัวร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋
คือกดสั่งแล้วก็
อาจจะรอ
อ
ต้องรอกดยืนยัน
น้องบิ๊ก confirm ว่ามันดีจริงไหมมันแบบมันเลิศจริงไหมเอาแบบ
จริงๆคือ
ทุกคนอย่าเพิ่งคาตะกร้าไปเอาออกมาจากตะกร้าแล้วโอนมันจะจบใช่ไหมล่ะ
อย่าค้างไว้
อย่าค้างพอค้างแล้วเดี๋ยวลืมจริงๆที่จะทำอะไรก็รีบทำ
อืม
อายุหก
ใช่
คุณพ่อดื่มว่าชอบมาก อร่อยสดชื่น
อืมยิ่งดียิ่งดีกับกับผู้สูงอายุ
รส
อ๋อ
สุขภาพ
ด้วย
ลูกค้าบอกว่าที่ยังไม่ confirm เพราะว่าจะรอกดนมผึ้งด้วย
โอ
จะรอกดนม้ผึ้ง
ย
น่ารักมาก
ลูกค้าจริงหรือเปล่าไม่ใช่เป็นเรื่องแถนะรออยู่เนี่ยลูกค้าอยากถึงบอกนะบอกว่าอยากให้ส่งสลิปมาในคอมเมนต์ได้จังเลยอะ
เออแฟนคลับน้องบิ๊กแบบมีแต่คนบอกจะช่วยดันยอดจะช่วยดันยอด
การแบบจู่โจม
อ่า
ทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้โหน่ารักจังเลยอ่ะ
แต่จริงๆแล้วรสชาติมันรสชาติดีจริงๆนะครับอันอันนี้คือแบบว่าไม่ได้ชมหรือไม่ได้แบบว่า อันนี้คือรสชาติมันดีจริงๆรสชาติมันอร่อยพี่น้องคือมันเป็นรสส้มที่แบบส้มแบบส้มจริงใจอ่ะ
อืม
ใช่ส้มจริงใจ
ไม่ใช่ส้มแบบเขาเรียกว่าไงดี
ไม่ใช่ส้มปลอม
ไม่ใช่ส้มสังเคราะห์
ใช่
ไม่ใช่ส้ม
จริงๆเราเคยกินหลายแบรนด์มาก่อนนะครับเป็นเป็นเป็นรสชาติแบบส้มจริงๆแต่เป็นส้มอีกแบบส้มหนึ่งอะ
อืม เออเป็นส้มส้มส้ม
ส้มแบบเป็นกลิ่น
มันแต่งสังเคราะห์
เคมีส้มเคมีส้มสังเคราะห์
ส้มเคมีฉุนๆนิดนึง
อ่าอันนี้เป็นส้มจริงๆ
แต่อันนี้เป็นส้มแบบละมุนละมุนบวกกับตักใส่นมผึ้งเข้าไปอีกมันเลยหอม
ใช่
โอ้โห
มีความหอมเปรี้ยว
นี่นมผึ้งของบิ๊กหมดแล้วนะเนี่ย
แล้วขอ
ๆใช่ฮะ
ขอแนะนำเพิ่มเติมนะถ้ายิ่งได้น้ำแข็งแบบเกล็ดๆเข้าไปอะค่ะน้ำ
มี
อืม
แข็งเกล็ดๆโอ้โหเคี้ยวอร่อยเลยอะก็
เอาไปปั่นทำสมูทตี้ก็คือเหมือนน้ำส้มคั้นสดๆเลย
อ่าอย่างนั้นเลยใช่ใช่
มีเก็บปลายทางไหมคะ
มีค่ะมีเก็บปลายทางด้วย
เก็บไปทาง
มีเพื่อนอ่ะมีเพื่อนชอบไปชงกับกาแฟมันก็จะเป็นแบบอะไรนะ
อืม
กาแฟส้ม
เออกาแฟส้มก็อร่อยใช่
เป็นอีกแบบหนึ่ง เออก็ได้นะ
ได้
อ๋อเอา
ใส่ช็อตไง
อร่อย
อืม
กับกับส้ม
อืม
แล้วก็ใส่น้ำแข็งเนาะ
อืมเกล็ดๆพูดสิ
อร่อย
อ่ะไม่ได้อ่ะเกล็ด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 
เกล็ดๆเกล็ดๆอีสานว่าไงไง
เกล็ดเกล็ด เกล็ดเกล็ด
เป็นน้ำแข็งเกล็ดๆบดบด
เป็นน้ำแข็งเกล็ดเกล็ด
เก็ตเก็ต
บดบดบด
บดบด
บดบด
มันมัน
น้ำแข็งน้ำแข็งบดบด
กำลังโพส
บดบดเกล็ด
อืม
เอฟ ซี น้องบิ๊กสุดยอดมาก เอาโน้ตบุ๊กมาโชว์เลยจะได้ดันยอดคือแบบว่าสุดยอดมาก
อยากเห็นยอดอยากจะช่วยยอด
ๆอ๋อหมายถึงว่าเห็นยอดวิ่งกิ้งกิ้งกิ้งมา
เดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ใช่ใช่
หรอ
ก็ก็ไม่ต้องเตรียมมาเนาะ
กำลังปักตะกร้านมผึ้งอยู่ใช่
เอฟ ซีน่ารักจังเลย
ตายแล้ว ทุกคนบอกสั่งแล้วค่ะสั่งแล้วค่ะเยอะมาก
ไม่ต้องเห็นน้ำเพื่อนดอกก็ต้องอยากหูอยากน้ำเพื่อนดอกพี่น้อง
โอนเลยจ้
ไม่
โอนโลด
า
เดี๋ยวพิมพ์สัญญาพรีเซนเตอร์รอเลยดีกว่าเราเซ็นในไลน์นี้เลยดีกว่า
นี่ไง นี่ไง
ชงน้ำเย็นได้ไหมคะชงน้ำเย็นไปเลยค่ะละลายในน้ำเย็นไม่เป็นก้อนค่ะไม่ต้องกังวลนะใจเย็นนะเสีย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 
ละลายง่ายมาก
เสีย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 คืออะไรอ่ะ
โอ้โอ้โอ้แบบว่าปลอบใจว่าเออไม่ต้องกลัวนะใจเย็นอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มีคนพิมพ์มาว่าวันนี้สามหลวงเลยครับ
สามหลวงคืออะไรอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวดูเขา
สามหลวงแปลว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรหรอ
เป็นเรื่องดีป่ะ
หึ
สามหลวงแปลว่าอะไร
ไม่รู้ครับถามถามเขาอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
แปลว่าอะไรหรอ
คืออะไรอ่ะพี่
เขาพิมพ์มา เขาพิมพ์มาจริงๆนะไม่ได้โกหก
สามหลวง
วันนี้สามหลวงเลยเหรอ
สามหลวงแปลว่าอะไรอ่ะ โอนแล้วจ้าเออคุณพิชาอย่างเงี้ยเราจะเถลิงใครโอนแล้ว
มีหลวงหลายหลวงนะครับหลวงอะไรบ้างจ๊ะ
หลวงพระบาง
อ๋อ
อืมอ๋อ
เอ๊ะ
คุณพิมพ์บอกว่าชงน้ำร้อนหรือน้ำเย็นคะน้ำเย็นได้เลยค่ะชงน้ำร้อนอยู่เดี๋ยวมัน
สั่งห้าให้ห้าก็ได้เหมือนเขาบอกถ้ามีห้าให้ห้าด้วยเหรอหรือมีแต่สิบสิบ
ห้าแถมห้าเหรอมีไหม
มีนะคะมีโปร
ห้าแถมห้า
อ๋อมีห้าแถมห้าด้วย
มีโปรสองแถมสองห้าแถมห้ามีหลายโปรเลย
สองแถมสองห้าแถมห้าสิบแถม
ใช่
เอ็ม
สิบค่ะ
บี Shop ก็โอนแล้ว อุ้ยมีคนบอกโอนแล้วใหญ่เลยเพราะว่าเราอ่านชื่อไง
โอ้ยน่ารักอ่ะอ่านชื่อคุณโดนอ่านชื่อเลย
ดิฉันจะเถลิง
พี่น้องกดเข้าเพิ่มไปเด้อกดยืนยันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ
เออ คุณอุ่นป่ะคะคุณเมย์อุ้ยทุกคนเราจะเถลิงชื่อสำหรับคนที่โอนแล้วนะคะ
พี่ย่านมผึ้งช่วยเรื่องอะไรคะลูกค้าอยากรู้ว่านมผึ้งเดี่ยวๆช่วยเรื่อง
คุณลาเต้
นมผึ้งช่วยเรื่องความเด็ก
อะไร
อืม
ความตึงของผิวช่วยเรื่องการนอนหลับช่วยทำให้เราแบบว่าดูอ่อนเยาว์ดูไบรท์ดูสดใส
อืม
เวลาแก่ๆแล้วอะเวลาอายุเยอะอะไม่พูดแก่ก็ได้
เวลาแก่หันไปทางนู้นนะครับหันไปทางนู้น
เวลาอายุมากขึ้นอะ ผิวมันจะแห้ง
อืม
ใช่
แล้วมันจะกร้านเหมือนที่เขาเรียกว่ากร้านแก่กร้านโรคอะค่ะนั่นนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยจะทำให้เราไม่มีใครเรียกเราว่ามนุษย์ลุงมนุษย์ป้า
อ่าใช่
อืม
เอ
เออ
คือถ้าเกิดว่าใครที่ที่ดูอยู่
อ
น้องบิ๊กหมดทุกแก้วเลยอ่ะ
ตอนเนี้ย เออหมด
คือหมดจริง
สามแล้ว
ดี น่ารักอ่ะ
แซ่บอีหลีไม่จะ
เออ
มันแซ่บใช่ไหม
มันแซ่บจริงผมเป็นคนชอบกินน้ำส้มอยู่แล้ว
อืม
แล้วอันนี้คือส้มแล้วมันหอม
เหมือนส้มจริงๆนะใช่
ตัวเนี้ยอร่อยมากเลยอ่ะมัน มันเข้ากันมากเลยกับตัวเนี้ยไม่รู้เพราะอะไร
อันนี้มันเป็นเหมือนนมแบบของญี่ปุ่นเลย
นมผึ้งเหรอ อุ้ย
มันจะแบบ
เป็นผงเป็น
ปกติแล้วนมผึ้งที่เรากินเม็ดอ่ะมันจะเป็นคาวมันเป็นกลิ่นคา
สกัด
เออแต่นี่ไม่คาว
วจะกินยากที่เป็นตัวแคปซูลนะครับที่เรากินทุกวันอ่ะมันจะเป็นมันจะกินยากพอกลายเป็นผงแบบเนี้ยแล้วก็มีกลิ่น
อืม
ชง
พวกน้ำผึ้งแล้วก็มันอันนี้เป็นมะเขือเทศไหมฮะ
กินง่าย
มะเขือเทศ
ใช่
เออ
ค่ะ
สารสกัด
มันเลยมีความแบบว่ากลืนกลืนลงได้ง่ายมากกว่าเดิมจะไม่เป็นแบบเพียวๆเหมือนที่เรากินเป็นเม็ดอันนั้นกินยากมาก
ตัวนี้มะเขือเทศ ใช่บางทีกินกินยากกิน
เอายมีผู้
ทานยากมาก
ยาก
บริโภคตัวจริงมา confirm ด้วยว่าเคยทานแล้วอร่อยมาก
อ่า
อุ้ย
ปักตะกร้านมผึ้งด่วนมีคนบอก
ใช่ก็อร่อย นมผึ้งมาหรือยังคะนมผึ้ง
มีแล้วนะ
นมผึ้งขึ้นหรือยังฮะ
น่าจะยังไม่ขึ้นเลยใช่ไหมนมผึ้ง
แป๊บนึงนะคะกำลังทำ
กำลังทำอยู่ค่ะกำลังทำใจเย็นนะคะ
ใจเย็นๆนะคะใจเย็น
อ๋อเขาบอกว่าหนึ่งผัวหลวงปะทะสองเมียหลวงเธอทุกคนเขามีมีบ้านกันหมดแล้วทุกคนมีผ่านพิธีกันมาหมดแล้วค่ะ
ใจเย็น
เดี๋ยวก่อนใครมาเมนหน้าเดี๋ยวก่อน
ไม่สามารถจะมาลุมถึงกันตรงนี้ได้ค่ะทุกคน
ฮามาก
อ๋อเดี๋ยวนี่เขาเดี๋ยวเดี๋ยวรอตะกร้าแยกกันเหรอคะ
อืม
ใช่ไหมใช่ใช่
ใช่ไหมรอตะกร้าแยก
ใช่กำลังรอนมผึ้งค่ะ
ใช่ใช่ ใช่
รอแป๊บหนึ่งนะคะหรือว่ารวบคู่ไปก่อนก็ได้เพราะว่าถ้าดื่มด้วยกันเนี่ยเลิก
จะสี่ล้านใจแล้วนะเนี่ย
เออพี่ย่า
โอ้ ยเห็นไหม
พี่ย่าบอกว่าดีใจนะ
พี่บอกว่าสิบล้านใจเห็นป่ะมันต้องถึงแน่เลย
ถ้าถึงนี้ต้องทำยังไงเราต้องทำยังไงดีพี่ย่า
ถึงแล้วต่อตัวสามคน
ต่อตัว
น้องบิ๊ก
แล้วก็น้องบิ๊กอยู่บนยอด
<laughs> ใครอยู่ท้ายส่งข้างล่าง
พี่ อ้นเป็นฐานให้ก็ได้
รอ
พี่ย่าอยู่กลาง
กลาง
พรุ่งนี้ก็เกิดข่าวใหญ่เนาะ
น้องพี่อยู่ข้างบน
เกิดข่าวใหญ่
โศกนาฏกรรมในครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศ
ก็เริ่มจากคุณธัญญาปากเบี้ยวก่อนตกตกลงมาจากที่สูงบิ๊กหมดสติ
ผู้ชายทานได้ปกติ
หลับ
หลับ
ไหมคะ
ผู้ชายทานได้ค่ะยิ่งทานยิ่งแบบดูหล่อขึ้นเพราะว่าผิวมันจะดีผิวมันจะ bright
ใช่ เป็นแบบแฟนอยากหอมเดี๋ยวเดี๋ยวหอมเดี๋ยวเดี๋ยวหอม
อืม
นี่ไงน้องบิ๊กกินไปสามแก้วตอนนี้ออร่าเริ่มแบบว่าแผ่ออร่าแล้ว
อย่างเงี้ย เนี่ยเงายันท้ายทอยเลยเนี่ยตรงนี้
แต่สองมาก
สว่าง
ยิ่งแบบคนอายุเยอะอะทานแล้วดีนะเพราะว่าเป็นแม่อ้นพอหลังสี่สิบอะ
อืม
แหมชวนคุยชนะหลังสี่สิบ
มันจะแบบเออหลังสี่สิบชวนน้องบิ๊กน้องบิ๊กไม่รู้เรื่อง
เอ๊ะ สี่สิบปีเขาเป็นยังไงกันนะเขารู้สึกยังไงกันอ่ะ
บิ๊ก บิ๊กทรงร่างยี่สิบสี่ไว้ให้ดีเลยนะ
ครับ
เอาเอาไว้ให้ดีจำมันไว้ให้ดี
จำจำจำภาพนี้ไว้ ความรู้สึกตอนนี้ไว้พอหลังสี่สิบยิ้มทีอุ๊ยริ้วรอยมา
อืม
ไม่ได้เลยอ่ะ
มันจะมาแบบ
อันแล้วจะอยากจะยิ้มอย่างนี้
แล้วมันจะค่อยๆเพิ่ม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 แบบจนอยากจะกรี๊ดอ่ะ
อืม แล้วสิ่งที่มันจะธรรมดามันจะเริ่มไม่ธรรมดาแล้วมันจะไม่เหมือนเดิมอะไรที่ชุ่มๆก็จะแห้งอะไรที่มันที่มันอุมๆเคยอุมๆมันก็จะฟีบ
อ่าหมายถึงผิวเหรอฮะ
หลายๆอย่าง
อ๋อ
อะไรที่มันอุมๆเดี๋ยวพี่จะต้องคุยใน episode ต่อไปของพี่ย่า
อื ม
มันก็จะฟีบอะไรเราก็ต้องคอยเสริมให้มันชุ่มไว้
อื
อื
ม
เพราะบางทีถ้ามันไม่ชุ่มเนี่ยเดี๋ยวก็สามีเราจับจับแล้วโอ๊ยเธอแห้งอย่างเงี้ย
ม
พี่ยาพี่ยาเราจะต้องทำวีซีเป็นอย่างอีกแบบนึงแล้วล่ะวีซีเพื่อผู้หญิง
อืม
วิซีเพื่อผู้หญิงอันนี้เพื่อผู้หญิงและคุณผู้ชายได้เลยค่ะวิซีตัวนี้
เออ ใช่
เสริมสร้างภูมิดูแลเรื่องผิวนะคะอ่ะ
แต่ก่อนอะมันมันเม็ดแคปซูลใหญ่เนาะ อันนี้กลายเป็นผงแล้วกินง่ายมาก
อืม
ผสมใส่น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
เดี๋ยวเรา
ได้เลย
น้ำเย็นก็ได้
ใช่
แล้วก็ใส่
น้ำน้ำธรรมดาก็ได้
น้ำส้มได้เลย
อืม
อืม
พูดให้เห็นภาพก็คือเป็นน้ำส้มผสมนมเปรี้ยวอะค่ะเพราะฉะนั้นมันคืออร่อยแน่นอนคุณจะเอาไปเป็นสมูทตี้คุณจะเป็นดื่มกับน้ำแข็งหรือเย็นเจี๊ยบ
เนาะปั่นใส่ผลไม้เนาะ
ใช่หรือว่าชงเสร็จใช่ไหมคะใส่กระบอกเอาไว้แล้วเอาไปไปแช่ฟรีซแป๊บนึงให้มันเป็นเกล็ดๆก็เลิศขนลุกพูดแล้วขนลุกสอง
มีคนชมพี่อ้นเยอะมากเลยบอกพี่อ้นน่ารักตลก
ใช่ขอบคุณนะคะเดี๋ยว
บอกให้สามคนนี้จัดรายการจริง
ได้ฝากคิว
จริงๆบอกให้จัดรายการสามคน
ฝาก คิว อาร์ code ไว้เดี๋ยวพี่โอนให้
<laughs>
เออ
นมผึ้งนมผึ้งต้องสั่งกี่ซองถึงจะครบ
รายการอย่างจ้า
อื
ครบกับกินวิซีได้สามสิบซองค่ะพี่ย่าประมาณสี่เนาะเพราะถุงนึงกินได้ประมาณ
ม
ค่ะ ได้ก็แล้วแต่การตักของเราด้วยบางคนก็ตักเยอะตักตักน้อยอะไรเงี้ยก็สักสามหรือสี่
อืม
อืม
ถุงแบบเนี้ยทานกับวิซีก็คือสั่งแยกได้เลยนะคะตัวนี้
ครับ
อัปเดตยอดนะคะ ตอนนี้ confirm แล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย ออเดอร์ค่ะ
ว้าว
จริงจริงๆไม่ต้องรอไม่ต้องรอนมผึ้งเราค่อยโอนก็ได้นะครับโอนไปก่อนเลยโอนได้เลยยอดนี้เลยวิซีเลยไม่ต้องรอ
จริงๆนมผึ้งก็อย่าเพิ่งรอโอนไปก่อนมันจะไม่ซื้อ
อ่า ใช่
แล้วมันจะหมดก่อน
เออ
เพราะว่าเมื่อกี้น้องเขาบอกว่าอาหารเสริมเวลาเรายื่นตะกร้ามันใช้เวลานานมากเกือบสองชั่วโมงกลัวไม่ทัน
อ๋อเหรอ
ใช่
ใช่
แค่
กลัว
ใช่ใช่
ตามค่อยๆตามมา
ไม่ทัน
มันต้องตรวจ
ส่ง
ค่อยๆตามมา
สอบก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวไลน์หน้าเรามาใหม่
ใช่ไม่เพราะว่าเดี๋ยวเราเซ็นสัญญาหลังไลน์นี้เลย
เป็นการเป็นการติด
ติดตามติดตาม
ติดไว้ก่อน
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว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 จะไม่ทันนะครับโอนยอดนี้เลยวิซีเลย
ใช่
วิซีเลย
เพราะว่าเพราะว่าวิซีก็ได้นมผึ้งอยู่แล้ว
น้ำผึ้งใช่
เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ่
ได้
ได้แล้ว
า
แล้วอ่ะน้ำผึ้งต่างหาก
เฮ้ยปกติเขาไม่อนุมัติเร็วขนาดนี้นะนี่ได้เฉยเลยอะ
จริงเหรอฮะ
แสดง
อ๋อ
ฟ้าบันดาลนะฮะเนี่ย
ว่าแบบใช่เรา
โอ้โห
ฟ้าบันดาล อ่ามีตะกร้านม
อ่ะนมผึ้ง
มาแล้วกดซื้อได้
ผึ้ง
ซองละ
เลย
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าบาท
ว้
บาท
แต่ว่ามีโปร
าย
รอแป๊บเดียว
เอาเราแป๊บนึง
แม่
ตัวกันละบันนี้
หลอกให้เราดูทาง
เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนเอา
อ่ะระหว่างนี้กดวิซี
ตัวเขาดีดี
เอาอันนี้ให้หมดก่อน
เพราะยังไงคุณกดวิซีไปอ่ะคุณได้นมผึ้งอยู่แล้วแล้วคุณก็จะได้ลุ้นรับว่าวันหนึ่งเราจะไปเที่ยวเขาคิชกูฏกันกับเราสามคนด้วย
ถูก
ดิฉันแต่งเรื่องเมื่อกี้เอง งงว่าคุณไปกับใคร ขึ้นเขาคิชกูฏไปไหว้พระกัน
พี่พี่ย่าบอกโปรนมผึ้งรวมก็ได้ค่ะ
อย่าบอกว่าบนไว้ไม่ได้บอกเพื่อน
หนึ่งถุงเก้าสิบเก้า
เธอฉันบนไว้ว่าจะไปฮะ
สามถุงสองร้อยห้าสิบเก้า
ฉันจะชวนเธอไปด้วย
และมีชื่อในนั้นด้วย
สี่ร้อยห้าสิบเก้า
อ่ะ
และเดินขึ้น
ใช่เดินขึ้น
เดินขึ้นค่ะ
เคยไปไหมเขาคิชกูฏ
ไม่เคย
ผมไปสองครั้ง
จริงเหรอ
เดินไหมหนูเดินหนูเล่าความรู้สึกสิ
คือตอนไปครั้งแรกกับฝนตกแล้วแล้วไอ้รถที่เป็นรถขึ้นอ่ะ
เอาตั้งแต่จอดรถจอดรถลาวปั๊บ
จอดรถ จอดรถเราปั๊บเราก็ขี่รถขึ้นไง
อืม ทำไมอ่ะ
เอารถที่เขามีรับส่งไง
อ๋อเราไม่ต้องเดินเท้าเปล่าใช่ไหม
ใช่เอาพี่ไม่เคยไปเหรอครับ
พี่ไม่เคยไงพี่อยากรู้เออหนูเล่าสิพี่อยากไปหนูเล่าสิอ่ะ
เอาจริงดิ ผมก็นึกว่าเคยไปแล้ว
แล้วก็คล่อมมอไซค์
ไม่มอเตอร์ไซค์ครับมันจะเป็นรถเหมือนรถอ่าขับสี่ล้อครับเพื่อสี่ล้อรถที่ขึ้นเขาโดยตรงนะครับ
อีสานเรียกว่ารถอะไร
ก็รถกระบะนี่แหละแต่ว่ามันเป็นรถที่เขาทำเพื่อแบบขึ้น
ขับเคลื่อนสี่ล้อ
อ๋อ four wheel drive
ภูเขา
อ่า
ใช่ ก็เราก็จะนั่งเราก็จับก็จะขี่แรงมากแบบ
ขี่แรง
ใช่แบบอยู่อย่างนี้เลย
ตะกร้ามาแล้วค่ะ
โอเคมา
อ๋อตะกร้า
มาแล
แล้ว
มาแล้วอ่ะ
้ วตะกร้านม พึ่งมาแล
ยัง้ไม่ถึงคิดจะกุดเลย
ว
กดรับให้หน่อย
ค่ะตอนนี้
กดได้คิดจะกด
จ้า กดรับให้ด้วยจ้ะกดรับให้ด้วยจ้ะ
เก้าสิบเก้าบาทนะคะกดไปด้วย
เก้าสิบเก้าบาทแต่ว่ามีโปรซื้อสาม
บอกพี่เขามาทำ
ตะกร้ายังไม่มา
ต้องต้องปัก
ซื้อสามเท่าไหร่นะ
เขาบอกยังไม่ขึ้น
ต้องต้อง ต้องเอาเข้าเข้าตะกร้านี้ก่อน
สี่ล้านใจแล้วเพื่อนๆ
โอ้
ต้องเอาแอดเข้า
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเล่าเรื่องเขาคิชฌกูฏต่อ
มุกกี้ถึงรถแล้วเนาะถึงสี่ล้อแล้ว
เอาเลย
โอ้ถึงสี่ร้อยนะ
แล้วยังไงต่อ
ใช่
four wheel drive four wheel drive
คือ แล้วเราก็เลยแบบต้องต้องนั่งจับแน่นๆเพราะว่ามันน่ากลัวมากเพราะว่า
เพราะมันโยกอย่างนี้
มันโยก
หนูโยกให้ดูซิเวลาตอน
โยกแบบนี้ฮะ
หนูนั่งหลังกระบะ
โอ้ โห
ตาปาปาราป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 าเออ
โยกแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บน่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
อันนี้พูดเหมือนตลกแต่ว่าตอนขึ้นไป บางคนอาจจะไม่ไปอีกก็ได้
แล้วโคลนที่ล้อดีดขึ้นคอเรา
ก็ดีดเข้าตาเราด้วย
อ๋อตรงนั้น
ใช่ ก็จะเปื้อนนิดนึงก็ต้องทำใจว่ามันจะเปื้อนนิดนึงแล้วเราก็ต้องเดินขึ้นจากทางเขาจะส่งแค่ครึ่งทางเนาะ
ครึ่งทาง
เดินขึ้นประมาณอีกสามสิบนาที
จากนั้น
จากนั้น
หัวใจเต้นแรง
ไม่แรง
มันเหนื่อยนะ
ไม่แรงแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันหายใจไม่อิ่มเพราะมันสูงสูงสูงมันก็จะหายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
อื
อ๋อหายใจไม่ไม่
ม
หายใจไม่
ไม่ทั่ว
คน
อิ่ม
ปอดให้ไม่อิ่มไม่ไม่
อ๋อ
แปล
ไม่
อ๋อ
ว่า
ไม่เต็มปอดอ่
อ่า
หายใจไม่อิ่ม
า ก็เนี่ยเอาแล้วแล้วสามสิบนาทีจะไปถึง
ใช่
ถึงถึงจุด
ใช่ครับแล้วคนมันเยอะมากพี่คือแล้วช่วงเขาเปิดอ่ะ
กำลังปักตะกร้าให้นะคะกล้องสั่นนิดนึงนะคะ
เขาเปิดเฉพาะเป็นเป็นเป็นฤดูกาลเนาะ
อ่า
แล้วพอคนเปิดปุ๊บทุกคนแห่ไปหมดเลย
เออ โอ้ทุกคนต้องแห่
อืม
เบียดอย่างเงี้ย
เบียด
ก็จะเบียดเบียด
ต้องไปตอนประมาณดึกๆสี่ห้าทุ่ม
ดึกดึกจะไม่จะจะไม่เบียด
ไม่มีคนครับ
มีกลิ่น
แต่คนเยอะช่วงตีสี่ตีห้า
มีกลิ่นเหม็นชื้นไหม้จาก
โอ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มี โอเค
ดีดีไปแล้วดีมาก
ก็ แต่ว่าถ้าเราดื่มไลโปวิซีไปแล้วเนี่ยคาดว่าเราจะแข็งแรงนะ
ใช่แล้วบอกแล้วเราก็จะแบบ fresh ไงเราจะแบบ
เราจะลุย
กี่
เออ
สดชื่น
กี่ชั่วโมงมันใช้เวลากี่ชั่วโมงในการแบบไปถึงยอด
สดชื่น อืม
จริงๆแล้วโดยรวมก็ประมาณชั่วโมงเดียวครับ
อ๋อ
นี่เขาใส่มู
นั่งรถคือจริงเหรอครับ
เขาใส่มูพี่ยา
ใส่มูเตรูฮะ
ทำไมไม่เคยไปอ่ะต้องรีบไปนะฮะดีมาก
ไม่เคยไปก็เคยไปแต่เออ อะไรนะ
เออพญานาค
เออพญานาคอะไร
อืม
แล้วเราต้องใส่เลกกิ้งไหมหรือเราใส่กางเกงขาสั้นจุ
ก็ทั่วไปครับมันไปมันไปวัดเลยแต่ไม่ควรใส่สิ้นสโลงอะไรเงี้ยมันก็จะลำบากในการขึ้น
จุ ได้เลย ลำบากเนาะแล้วมีห้องน้ำมีอะไรในระหว่าง
ครับ มีครับ
โอเค
มีรับจ้างแบกคนชราขึ้นด้วย
อื
ใครเป็นคนรับจ้าง
ม
คือเป็นคนของวัดนั่นแหละ
ถ้าไม่ชราจะรับแบกได้ไหม
ก็มีมีฝรั่งนะไม่ขี้เกียจขี้เกียจเดินเขาก็เขา
ได้ไหมพี่
อ๋อเหรอให้
ก็แบบ